สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านงิ้วคือเก่าทุกคน มื้อนี้ต่อจากคลิปตกปลามื้อเช้าเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้สิมาปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาดุกเนาะ กินกับตำบักหุ่งทุกคน ปลาบ่ได้ดอก ปลาหมู่ให้ทุกคน ปลาดุกหมู่ให้เนาะ สิมาปิ้ง หมู่ได้สามโต หมู่ได้ให้โตหนึ่ง เอามาปิ้งกินกับตำบักหุ่งทุกคน ตอนนี้กำลังดังไฟเนาะ ตอนนี้กำลังดังพี่น้อง เองบ่ได้ปลาทุกคน ได้ปลาขาวสี่โต หมู่ได้ปลาดุกสามโต แล้วหมู่ได้มาปิ้งโตหนึ่งแบ่งให้ กำลังดังไฟพี่น้อง ปลาดุกอยู่ในเนาะ บ่ทันได้โพด ในถ่านกำลังดังทุกคน กินกับตำบักหุ่งแซ่บยามมื้อแลงเนาะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ย่าง ดังไฟเพิ่นเนาะ พาไปเบิ่งปลา ปลาดุก ตัวใหญ่เติบเลยทุกคน จักหน่อยสิโพดเนาะ มืด โอ้ น้ำหลายแท้วะ เด้ เปิดปลาดุก ปิ้งแซ่บๆ เลย ตัวใหญ่ทุกคน ตัวใหญ่แฮงอยู่ ตอนนี้กำลังเอือบเด้อทุกคนเนาะ หม่องหนึ่งเห็นปลาเนาะ ตัวใหญ่แฮงปลาดุก ส่ำปลาตลาด ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง แซ่บๆ โลด คือว่าบ่ได้ หลายบ่ หมายมันขาวอยู่ขาวเนาะ เป็นหนามมัน ตัวใดก็กินได้ของมันก็หลุดออก
ปลาร้าไม่ได้น้ำ มันสิล้างน้ำเดียว เอาเกลือล้าง
แม่อยากแต่ว่า
บ่ได้เว้าดอก เว้าอีหลี เดี๋ยวมันเถียงคือเจ้า ได้ด่าตกเฮ็ด จะเป็นน้ำปลาขาวเบิ่ง
ก่อนจะย่างปูย่างปลาก็ออกพลังงานหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ออกพลังงาน พอได้กินข้าวลงหลายๆ ให้เขาเนาะ ยามมื้อแลง ชีวิตประจำวันของพวกเฮาเนาะ มื้อมาลุยงานต่อเนาะ นี่แหละ กินไปวันเนาะ ตอนนี้ก็ไฟสิเริ่มเป็นถ่านแล้วเด้อ กำลังสิย่าง ไก่เชียง เชียงไก่ คุณเป็นอะไรวะ ทำไมคุณทำโทรศัพท์ผมแตก ส่งกลับประเทศลาวเลย
เอ็นแตกเหรอ
ตอนอยากบริทายทุกคนว่าไปซื้อน้ำเป๊ปซี่กับน้ำก้อนเนาะ มากิน ก็เลยมาพอดีเป็นอย่างแล้วพอดี มันนี่เป็นมือแน่เด้อทุกคน เป็นว่าคำเนาะ เป็นเย็นๆพี่น้องมันมีลมเป็นคือฝนสิตกนี่เนาะ ถ่ายเป็นใจเด้อทุกคนสิหันซ้ายหันขวาเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ก็บ่เป็นใจแน่มัน ค้างพี่น้องเอ้ยถ่ายหลายก็ค้างโทรศัพท์ก็ได้จะอดีได้บ่ ถ้าเบิ่งกันตอนนั้นพี่น้องเนาะ กินตำบักหุ่งแซ่บๆแนะนำเชฟเนาะทุกคนเนาะ เชฟมาจาก ประเทศลาว เชฟปิ้งปลาพี่น้อง บางทีตอนเบิ่งก็จะหันซ้ายหันขวาเลยกล้องเพราะว่าเป็นจะได้พี่น้องเอ้ยถ่ายแบบมันเป็นหันซ้ายหันขวาเนาะโทรศัพท์ บ่รู้คือกัน เบิ่งข้อหนึ่งต่างข้อหนึ่งหันการผสมเหยื่อพี่น้อง มันเอาอย่างปลามาต่อผสมเหยื่อ
ปลา
เบิ่งการผสมเหยื่อตกปลาเนาะ
ปลาบ่กินก็มาเบิ่งบ่
นี่แหละ <laughs> ปลาบ่กินโอ้เป็นหายนี่พี่น้องวันนี้ไป ปลาดุกกับปลาดุกหมูหายเนาะ อย่างไงขนมปัง
เดี๋ยวยามันขึ้นลาเอาผสมไว้
สิบ่เฮิงพุ่นบ่ผสมแบบนี้
ยามันขึ้นลาทิ้งไว้มันขึ้นลา
เนาะ
มันมีหำใส่แน่ เดี๋ยวหำเต้านี่
เบ็ดพี่น้องใครอยากได้ติดต่อเด้อขายคันละ100เด้อ ขายคันละ50 บาทคันละ100ก็ว่าไปคันละ10,000 ไปพี่น้องถ้าเบิ่งปิ้งปลาต่อเนาะ นี่พี่น้องเหลือปลาดุกตัวหนึ่งเนาะ อาจารย์มาใส่แล้วปลาขาว เหลือปิ้งปลาสุกแล้วที่ตำบักหุ่งต่อทุกคน เพราะว่าตอนถ่ายมันก็จะเป็นแนวตั้งแน่นอนแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นโทรศัพท์มันตก จะไปได้บ่ถ่ายบางเทื่อก็เป็นแนวตั้งถ่ายนอนอยู่เวลากดแล้วก็เป็นแนวตั้ง โทรศัพท์ก็ได้ บ่เป็นใจแน่โทรศัพท์ ไปสนับสนุนเขามาได้เด้อโทรศัพท์ มันสิอะไรนะ
เงื่อนน้องหนาขึ้น
สุกแล้วทุกคนปลาดุกเนาะปลาดุกอันตัวใหญ่อันโตเฮา ตัวนี้ก็สุกแล้ว
เอามาล้างซากปลาค่ะ
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ว่าเบิดแล้วยังยากอยู่ทุกคน ถ้าเบิ่งก็ต้องปิ้งสุกตอนปิ้งสุกซะพี่น้องไม่ใช่คลิปที่ยาวเนาะ เดี๋ยวจะมีเบิ่งไปเบิ่งตัวนี้ก็ยังมีไปเบิ่งบ่แห้งล่ะ <laughs> พี่น้องตำบักหุ่งเนาะ
ไอ้นั่น
ตอนนี้
ลูกเรือบ่มีอากาศ
ตึกปลาปลาพี่น้อง ตอนนี้ เช้าก็ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วเนาะปิ้งปลาพี่น้องโอ้เข้ากันปานหยังเลย แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง บ่ได้อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเด้อบัดนี้ <laughs> มาพี่น้องข้าวแลงกันเด้อ ກ້ອງຄືຫຼາຍປະ?
ບໍ່ສາກແບັດເດ້ ໄດ້ແລ້ວ.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ ມາ ມາ.
ນວດໄປໃສ່
ນັ່ງມຸມໄດ້ກັນນະ.
ບັດມື້ເອົາຂ້າວໄປ ບໍ່ມີໃຄເສຍສະຫຼະມາບໍ່ຄົນ ມັນບໍ່ມີຂ້າວ ຂ້າວເອົາຂ້າວ.
ເອົານ້ຳເປົ່າຢູ່ນັ້ນກະ ຈັກໄຟແມ່ນກະ ຂາດເລີຍ.
ໜ້ອຍໆ ວະ
ລ້າງວະ
ມັນຈະສຸກໝົດແລ້ວ.
ແກ່ໄປເນຍ. ນ້ຳເຕີມເປັນເປົ່າແລ້ວ. ກໍເພິ່ນຈະໄປລ້າງນ້ຳກິນບໍ່ມີ.
ມັນຄືນ້ຳກິນ.
ຕອນນີ້ກໍກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ກິນອີ່ມແຮງພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍຈະໄດ້ມາລາພາຈາກເດີທຸກຄົນເດີ. ບ່ອນນີ້ມັນມີໄຟແດ່ທຸກຄົນ ໄດ້ມານັ່ງຢູ່ນີ້ ມານັ່ງປິດຄລິບນີ້ເນາະ. ແຕ່ນັ່ງກິນເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນ ມັນຫັ້ນມັນມືດຫຼາຍ ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ. ຄລິບນີ້ກໍຈະເບິດສ່ຳນີ້ເດີທຸກຄົນ ປີ້ງປາກິນເຂົ້າແລງເນາະ. ຖ້າວ່າໃຜມັກໃຜເຂົ້າມາເບິ່ງກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີທຸກຄົນເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ພະຍາຍາມເຮັດຄລິບເລື້ອຍໆທຸກຄົນ ໃຜເຮັດຜ່ານມາກໍຝາກກົດຕິດຕາມໄວ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ຂໍຝາກເນື້ອຝາກຕົວແດ່ເນາະ ເປັນຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງ ພະຍາຍາມເຮັດຄລິບໄປເລື້ອຍໆ ພະຍາຍາມເຮັດມັນດີສຸດທຸກຄົນເດ້ ເພາະວ່າໂທລະສັບເຮົາມັນກໍຢາກອັນນັ້ນແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍພະຍາຍາມຖ່າຍທຸກຄົນ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ ບາຍບາຍ.